สวัสดีครับ อยู่กับผมชาติจากช่องแฟนบอลนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมาผิดเวลาสักหน่อยก็กราบขออภัยทุกคนอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ในช่วงเย็นๆติดหัวค่ำบ้านเรา นั่นคือข่าวที่ breaking ออกมาดังเอียดเลย แดน แอชเวิร์ธครับ ผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยุติบทบาทนี้เป็นที่เรียบร้อยกับทางสโมสร เชื่อว่านี่น่าจะเป็นข่าวเป็นอัปเดตที่เพื่อนๆแฟนบอลปีศาจแดงได้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจคือเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเหตุผลล่ะ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมแดน แอชเวิร์ธที่มาทำงานกับยูไนเต็ดเพียง 5 เดือนเท่านั้น ถึงแยกทางกันรวดเร็วขนาดนี้ ซึ่งตรงนี้แหละครับคือส่วนที่ผมเนี่ยให้ความสนใจและสำคัญกับมันว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ผมพยายามรอผู้สื่อข่าวรายงานและอัปเดตว่าตกลงเหตุผลมันคืออะไรกันแน่ เอาที่แบบว่ามันไม่ใช่แค่การแปะป้ายหรือเป็นการหาแพะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เอาจริงๆครับมันยังไม่ได้มีอัปเดตที่ทำให้ตัวผมเองนะ เอาแค่ตัวผมเอง รู้สึกว่านี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้สุดท้ายแอชเวิร์ธออกจากยูไนเต็ดผมยังรู้สึกว่าหลายๆรายงานหลายๆอัปเดตมันจะเป็นการจับสถานการณ์ตรงนั้นตรงนี้ที่ดูไม่ดีดูแย่ของสโมสรที่ผ่านมาแล้ว เอาไปใส่ว่าคนนี้เป็นคนรับผิดชอบ คนนี้เป็นคนทำคนนี้ไม่ถูกใจ ก็เลยจบด้วยการแยกทางกัน ผมยังรู้สึกว่ามันเป็นใน way แบบนั้นมากกว่า ในแง่ของการที่สื่อรายงานนะ เดี๋ยวเราลองมาอัปเดตพูดคุยแลกเปลี่ยนกันดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และตัวผมเองมีความคิดเห็นกับเรื่องราวตรงนี้อย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ต้องขอขอบพระคุณทางซูซูกิมาณที่นี้ด้วยครับผม
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
มาครับเรามาเริ่มกันที่เนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันในคลิปนี้ ผมอาจจะขอเริ่มต้นด้วยอัปเดตตามหน้าสื่ออาจจะไม่ได้ลง detail ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ทราบกันบ้างแล้ว เพราะมันมีรายงานมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มันก็จะไล่เรียงตั้งแต่ประเด็นใหญ่สำคัญที่สุดที่ผู้คนมักจะพูดกันก็คือแดน แอชเวิร์ธคือคนที่สนับสนุนให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยไปต่อกับเอริก เทนฮากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างที่ทุกคนทราบกันครับ หลังจบฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริก เทนฮากสามารถคว้าแชมป์ FA คัพมาได้ แต่ประเด็นคือสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจเอริก เทนฮากกับผลงานที่ผ่านมา เขาพร้อมหรือเขาคู่ควรไหมกับการจะได้ไปต่อในยุคสมัยของแมนยูไนเต็ดที่บริหารโดย Ineos Group นี่คือคำถามที่ตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนตลาดนักเตะจะเปิดหรือเป็นช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยหลายคนตั้งคำถามและให้ความสนใจตรงนี้ก่อนที่สรุปสุดท้ายครับแมนยูไนเต็ดแม้จะมีการไปเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่มีการไปพูดคุย แต่ก็มาสรุปสุดท้ายจบที่เอริก เทนฮากและขยายสัญญาเพิ่มกัน1ฤดูกาลเพื่อให้เทนฮากได้ทำงานของเขาต่อไป แต่ประเด็นครับมันมีรายงานออกมาว่าหลังจากที่แดนแอชเวิร์ธออกไปเนี่ยจริงๆแล้วทางเซอร์จิมแรดคลิฟที่เป็นหัวหมู่ของทาง INEOS เนี่ยไม่ต้องการทำงานกับเอริกเทนฮากต่อไปแล้วเขาประเมินหรือมองโดยความเห็นส่วนตัวว่าเอริกเทนฮากกับแมนยูไนเต็ดน่าจะต้องแยกทางกันแล้วหาคนใหม่เข้ามาแต่ประเด็นคือตำแหน่งของเอริกเทนฮากเนี่ยมีแดนแอชเวิร์ธที่รู้สึกว่าควรให้โอกาสเทนฮากได้ไปต่อแล้วก็มีการพูดคุยขยายสัญญาซึ่งตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันยังดูเหมือนเป็นการพยายามหาแพะหรือพยายามหาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไปโยนใส่แดนแอชเวิร์ธหรือเปล่าเนื่องจากว่าการตัดสินว่าจะให้เทนฮากไปต่อหรือปลดออกเนี่ยเอาจริงๆครับด้วยความคิดเห็นของแดนแอชเวิร์ธคนเดียวเนี่ยผมว่าเขาไม่สามารถที่จะลงความเห็นหรือลงมติได้เห็นชอบขนาดนั้นประเด็นคือถ้าจะมีสักคนที่ทำเรื่องนี้ได้อะผมมองว่าเป็นตัวเซอร์จิมด้วยซ้ำต่อให้จะมีการพูดคุยประชุมกันว่า 4-5 คนคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะไปต่อกับเอริกเทนฮากแต่ถ้าเซอร์จิม1คนเนี่ยลงความเห็นว่าไม่ต้องการไปต่อกับเทนฮากด้วยเหตุผลอะไรบ้างผมว่าเขาคือคนที่มีน้ำหนักมากที่สุดกับการที่จะทำเรื่องนี้ได้ไม่ใช่ตัวแดนแอชเวิร์ธผมเลยยังรู้สึกแอบข้องใจแอบแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมน้ำหนักตรงนี้มันไปถูกโยนให้แดนแอชเวิร์ธคนเดียวซะอย่างนั้นล่ะอันนี้เราก็ตั้งคำถามพร้อมกับที่มีสื่อรายงานนอกจากนี้ครับประเด็นรองๆตามมาก็จะมีเรื่องของการไปซื้อตัวผู้เล่นดีลที่ไม่ถูกใจแฟนๆหรือดีลที่ถูกตั้งคำถามอย่างโจชัวเซิร์กซีก็โดนลงความเห็นว่าเนี่ยแดนแอชเวิร์ธเป็นคนพิจารณาเป็นคนเอาข้อมูลมานำเสนอเป็นคนไป analytic มาแล้วสุดท้ายเซิร์กซีก็ไม่ได้เหมาะกับแมนยูไนเต็ดและผลงานก็ไม่ได้เปลี่ยงปังก็กลายเป็นว่าดีลตรงนี้แดนแอชเวิร์ธก็เป็นผู้รับผิดชอบไปเต็มๆอีกทั้งๆที่ดีลดีๆในช่วงซัมเมอร์มันก็มีนะทั้งเดลิกทั้งมาซาอุยที่ทำผลงานได้ดีรวมถึงมานูเอล อูกาเต้ก็ทำผลงานได้ดีแต่ก็ไม่ได้มีใครพูดถึงทุกคนพูดกันถึงแง่ไม่งามหรือแง่ที่มันไม่ดีก็คือดีลเซิร์กซีว่าไม่ work ก็เลยสุดท้ายแดนแอชเวิร์ธมีผลงานที่ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ถูกรายงานมาและนอกจากนี้ก็จะมีประเด็นยิบย่อยอย่างการไปให้สัมภาษณ์ของแดนแอชเวิร์ธที่เหมือนเป็นการไปพูดให้การสนับสนุนเอริกเทนฮากทั้งที่ตอนนั้นเซอร์จิมไม่ได้รู้สึกว่าอยากไปต่อกับเทนฮากแล้วอะไรทำนองนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วจริงๆน่าจะพูดคุยกันได้คนสักคนนึงอ่ะที่ควรไปตอแยเขามาไปแบบพยายามยื้อแย่งเขามาเพื่อเอาเขามาร่วมงานด้วยและใช้เวลา5เดือนเท่านั้นในการแยกย้ายกันผมว่าแค่ประเด็นพวกนี้มันดูยิบย่อยมันดูเล็กน้อยเกินไปกับการที่จะทำให้แอชเวิร์ธเนี่ยออกจากแมนยูไนเต็ดถูกไหมอันนี้ทุกคนลงความเห็นกันได้นะและนอกจากนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องฐานข้อมูลของแดนแอชเวิร์ธที่ดูแล้วเหมือนเซอร์จิมรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับอกประทับใจหลังจากที่เทนฮากครับมีผลงานที่ไม่ดีในช่วงฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นมาและสโมสรมีการลงมติว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่ประเด็นคือการปลดเทนฮากเนี่ยแอชเวิร์ธก็ไม่ได้เห็นค้านครับในตอนที่ฤดูกาลมันเริ่มไปแล้วเขาก็ยกมือเห็นด้วยว่ายูไนเต็ดควรจะแยกทางกับเอริกเทนฮากแล้วเอาคนใหม่เข้ามาแทนประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้คนใหม่ตรงเนี้ยเหมือนเซอร์จิมเนี่ยจะไม่ค่อยประทับใจ ในแง่ที่แดนแอชเวิร์ธเสนอรายชื่อแต่ละชื่อเข้ามาเหมือน character บางอย่างหรืออะไรบางอย่างมันยังไม่ตรงจริตเซอร์จิมเพราะโดยมากครับชื่อที่แอชเวิร์ธอันนี้ตามที่สื่อรายงานนะชื่อที่แอชเวิร์ธเสนอเนี่ยโดยมากแล้วมันจะเป็นชื่อของคนที่อยู่ในละแวกสหราชอาณาจักรหรือคนที่เคยทำงานในพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นอย่างเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลแกรมพอตเตอร์ที่แยกทางกับเชลซีและกำลังว่างงานอยู่หรือแม้กระทั่งโทมัสแฟรงค์ที่อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดรายชื่อพวกนี้เหมือนเป็นชื่อที่แอชเวิร์ธเนี่ยเสนอขึ้นไปและเซอร์จิมมองว่ามันไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจเขาจนสุดท้ายยูไนเต็ดครับไปลงเอยกับรูเบนอมริมแล้วรูเบนอมริมเนี่ยไม่ได้มาจากตัวแดนแอชเวิร์ธและแดนแอชเวิร์ธก็ไม่ได้มีส่วนในกระบวนการดีลนี้เลยกลับกลายเป็นว่าโอมาเบลาดา CEO ของแมนยูไนเต็ดที่เป็นคนบินไปที่โปรตุเกสบินไปสปอร์ติ้งไปดิวรูเบนอมริมเข้ามาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่แดนแอชเวิร์ธไม่ได้อยู่ในกระบวนการนี้เลยอันนี้มันก็น่าสนใจว่าเอ๊ะคนที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เป็นผู้อำนวยการฟุตบอลเป็นผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูไนเต็ดจะไม่มีส่วนรู้ไม่มีส่วนเห็นหรือไม่มีส่วนกับดีลนี้จริงๆหรอพอเราคุยกันถึงตรงนี้อะไรที่มันไม่ดีในยุคเก่าดูเหมือนไปโยนให้แดนแอชเวิร์ธส่วนอะไรที่มันกำลังเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนจะถูกใจแฟนๆไปโยนให้กับคนทำงานที่ยังอยู่ในตอนนี้ไปหมดเลยแล้วคนที่ออกไปไม่มีส่วนกับตรงนี้เลยผมว่ามันดูเป็นการแบบ ออกละครนิดๆเหมือนกันนะนอกจากนี้พอไปดิวรูเบนอมริมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอมริมเข้ามาที่สโมสรได้เพียง2วันแดนแอชเวิร์ธครับก็ถูกรายงานว่าเขาขอลาพักงาน2วันทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยรูเบนอมริมเพิ่งจะเข้ามาสู่สโมสรเขาน่าจะต้องการอะไรมากมายในแง่ของข้อมูลเชิงลึกว่าสโมสรมีปัจจัยอะไรต้องการแบบไหนนักเตะเป็นใครอะไรยังไงโครงสร้างการทำงานแดนแอชเวิร์ธน่าจะเป็นคนสำคัญที่คอยประกบรูเบนอมริมแต่กลายเป็นว่าแดนแอชเวิร์ธใช้เวลาที่รูเบนอมริมเนี่ยเพิ่งมา2วันขอลาพักงานซะอย่างนั้นตรงนี้ก็เลยถูกรายงานว่าเอ๊ะมันดูเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่าและก็จะมีเรื่องอย่างการที่ว่าบอร์ดบริหารภายในมีการประชุมกันแต่แดนแอชเวิร์ธก็ไม่ได้ประชุมในครั้งล่าสุดและหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-3 โอมาเบลาดา CEO ก็มีการไปบอกแดนแอชเวิร์ธว่าเราจะมีการยุติหรือแยกทางกันนั่นเองนี่คือคร่าวๆของอัปเดตจากสื่อในเรื่องของแดนแอชเวิร์ธสิ่งที่ผมบอกว่ามันยังมีความรู้สึกย้อนแย้งก็อย่างที่บอกไปพยายามสอดไส้อยู่ตลอดว่าแม้ว่าสื่อจะรายงานแบบนี้แต่เรายังรู้สึกแบบเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอเอริกเทนฮากได้ไปต่อเป็นความเห็นของแดนแอชเวิร์ธคนเดียวเพียวๆเลยจริงๆหรอเขาตัดสินใจได้มากขนาดนั้นเลยหรอแล้วการที่ถ้าเซอร์จิมไม่อยากได้เทนฮากไปต่อก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองทำไมเซอร์จิมไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วโอมาเบลดาเจสันวิลค็อกก่อนหน้านี้ที่ตัดสินเรื่องเทนฮากทำไมไม่มีอยู่ในกระบวนการเลยหรอทั้งๆที่เราลองดูครับระหว่างทางการทำงานเนี่ยเหมือนโอมาเบลดากับเจสันวิลค็อกเนี่ยจะมีการทำงานที่สอดประสานรู้ใจรู้งานกันเป็นอย่างดีเนื่องจากว่า2คนนี้เคยทำงานกันมาตั้งแต่ตอนอยู่กับแมนซิตี้มาก่อนแล้วแล้วดูเหมือนว่าการทำงานที่รู้อกรู้ใจของ2คนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แดนแอชเวิร์ธพอเข้ามาแล้วเหมือนจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วอาจจะมีงานบางงานที่มันไปล้วงลูกหรือคาบเกี่ยวกันหรือเปล่า ตรงนี้เป็นสิ่งที่ก็มีสื่อรายงานเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความละครนิดๆแต่มันก็เป็นไปได้ในแง่ของการเข้าไปทำงานแล้วคนที่เขารู้อกรู้ใจเขาคุยกันและเขารู้ใจกันเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่แอชเวิร์ธพอเข้ามาแล้วเขาไม่ได้สนิทกับเบลด้าหรือว่าวิลค็อกมาก่อนก็อาจจะเป็นการทำงานที่อาจจะมีบางอย่างที่เฮ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นงานกูหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นงานมึงหรือเปล่าอันนี้มันน่าจะเป็นการตัดสินใจของกูคนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่างานบางอย่างหรือรายละเอียดบางชิ้นเนี่ยมันไปถูกรับจบที่โอมาเบลด้ามากเกินไปแทนที่จะเป็นแดนแอชเวิร์ธหรือเปล่าก็อาจจะมีเรื่องของการลวงลูกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็ตั้งคำถามชวนคอมเมนต์กันไปแฟนๆคิดยังไงลองแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ถึงตรงนี้ไม่รู้แหละครับว่าเหตุผลการแยกทางมันคืออะไรแต่ที่แน่ๆครับภาพลักษณ์ของ INEOS ในการมาทำงานกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันดูแย่เลยครับเริ่มต้นสิ่งที่แม่งกำลังดูแย่อยู่ตอนนี้คือการที่ไปขึ้นราคาค่าตั๋วจนแฟนๆมีการประท้วงมีการบอกว่า INEOS หรือเซอร์จิมก็ไม่ต่างจากตระกูลเกลเซอร์เลยในขณะที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลดเซอร์อเล็กออกจากทูตสโมสรนอกจากนี้ก็จะมีการปลดพนักงานมากมายเป็นร้อยชีวิตออกไปเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรและก็จะมีการปลดเอริกเทนฮากทั้งที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งขยายสัญญากับตัวเขาไปแล้วสูญเสียเงินไปร่วม 20 ล้านปอนด์เพื่อปลดเทนฮากจ่ายค่าชดเชยแล้วก็ดึงผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วก็ไปจ่ายค่าฉีกสัญญาให้สปอร์ติ้งอะไรทำนองเนี่ยมันดูเป็นการทำงานที่แบบเฮ้ยมีแผนมีการจริงๆหรือเปล่าแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดีและล่าสุดก็คือการแยกทางกับแดนแอชเวิร์ธทั้งที่เพิ่งร่วมงานกัน 5 เดือน INEOS ใช้เวลาเทียวไร้เทียวคือกับแดนแอชเวิร์ธนานมากๆพยายามต่อสู้พยายามจะจ่ายค่าชดเชยให้น้อยที่สุดนิวคาสเซิลเรียกมาสูงก็พยายามจะยื้อยุดฉุดราคาจนสุดท้ายไปจ่ายที่ราคา 2-3 ล้านปอนด์ได้แดนแอชเวิร์ธเข้ามาทำงานแต่สุดท้ายทำงานกันแค่ 5 เดือนก็แยกทางกันซะอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดภายใต้ยุค INEOS กรุ๊ปครับทีนี้เอาตามความคิดเห็นส่วนตัวผมบ้างที่ผมบอกว่าผมพยายามรอดูที่มันมากกว่าทั้งหมดที่ผมอธิบายตรงนี้เพราะผมยังรู้สึกว่าหลายๆสื่อที่รายงานมาไม่ว่าจะเป็น tier ไหนก็ตามมันยังดูมีแนวโน้มที่แบบก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ตามสถานการณ์เป็นเรื่องที่ออกแนวพยายามหาแพะมารับบาปหรือเปล่าในแง่ของการปลดเทนฮากช้าเกินไปหรือการมายกเลิกสัญญากับเทนฮากช้าอะไรทำนองเนี้ยมันยังดูเป็น way นั้นมากกว่าเป็นเหตุและผลในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องโครงสร้างหรือนโยบายการทำงานโดยส่วนตัวผมแวบแรกที่ผมเห็นข่าวนี้อันนี้จะเป็นความเห็นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าการแยกทางของแอชเวิร์ธกับยูไนเต็ดถ้ามันจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นในแง่ของการที่โครงสร้างฟุตบอลภายในที่มีการพูดคุยกันแล้วมันไปต่อด้วยกันไม่ได้หรือมันเห็นไม่ตรงกันตัวอย่างง่ายๆที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะมีปัญหาเนี่ยแน่นอนครับเรื่องกระบวนการปลดหรือไม่ปลดเทนฮากตรงนั้นอ่ะมันมีส่วนอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่ว่าการปลดเทนฮากช้าหรือเร็วหรืออะไรแบบนี้แล้วแอชเวิร์ธต้องรับผิดชอบผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นแต่ผมมองว่าการแยกทางกับเทนฮากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะฤดูกาลนี้ผลงานมันไม่ดีจริงๆครับแล้วก็อาจจะไม่มีข้ออ้างและข้อแม้ให้ไปต่อกับเทนฮากแล้วแต่ประเด็นที่ผมให้น้ำหนักคือหลังจากปลดเทนฮากแล้วจะเอายังไงต่อไป ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการที่แดนแอชเวิร์ธแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมผมถึงบอกว่าตรงนี้สำคัญที่สุดก็เนื่องมาจากว่าพอเทนฮากไปแล้วทีเนี้ยเขาได้ทิ้งช่วงเวลาที่ฤดูกาลนี้ยังไม่จบแมนยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องกฎการเงินที่พยายามจะเอาชนะอยู่และเป้าหมายของยูไนเต็ดตอนนี้คือการจำเป็นต้องติด top 4 และถ้าเราลองดูตารางตอนรูเบน อมริมเข้ามาแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ห่างจากตำแหน่ง top 4 มากมายขนาดนั้นหมายความว่าฤดูกาลเนี้ยมันยังไม่ได้ล้มเหลวซะทีเดียวนะแม้ว่าเริ่มต้นออกสตาร์ทจะไม่ดีแต่กับช่วงเวลาที่เหลือมันยังพอประคับประคองทำผลงานให้ไปเกาะติดในพื้นที่ top 4 ได้อยู่เพื่อเป้าหมายในการได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าผ่อนเรื่องกฎการเงินที่มันกำลังบีบแล้วเนี่ยให้มันคลายตัวหน่อยหลังจบฤดูกาลนี้ผมว่านี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องมาพูดคุยและมาดูกันว่าหลังปลดเทนฮากแล้วจะเอายังไงต่อแต่ประเด็นครับสิ่งที่แมนยูไนเต็ดทำไม่ใช่การหาคนมารับช่วงต่อเพื่อให้จบฤดูกาลนี้ไปก่อนตามเป้าหมายแต่แมนยูไนเต็ดเลือกวิธีการเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดไปเลยในที่นี้คือแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนผู้จัดการทีมเปลี่ยนสไตล์การทำงานหรือสไตล์การทำทีมไปเลยจากระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 พอเปลี่ยนผู้จัดการทีมชุดใหญ่มาเป็นรูเบน อมริมหรือเปลี่ยนเป็นเฮดโค้ชคนใหม่รูเบน อมริมเข้ามาในระบบหลัง 3 เราอาจจะมองว่าเฮ้ยผลกระทบมันคือทีมชุดใหญ่ต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนตัวต้องซื้อผู้เล่นต้องขายผู้เล่นเราอาจจะมองกันที่ภาพตรงนี้แต่ประเด็นคือจริงๆแล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นกับองค์กรในทีมชุดเล็กด้วยบรรดาทีมชุดเล็กที่จะถูกผลักดันขึ้นมาที่เขาใช้ในระบบของเอริก เทนฮากมาก่อนหน้านี้คือระบบหลัง 4 ต่อให้ไม่ใช่ระบบเทนฮาก 100% แต่เขาถูกฟูมฟักกันมาในระบบหลัง 4 มาตลอดทุกชุดตั้งแต่ยุคเยาวชนมันก็ต้องมีการปรับตามผู้จัดการทีมชุดใหญ่หรือเปล่าเพื่อจะให้เด็กๆเหล่านี้ได้เรียนรู้ระบบแบบนี้ไปเลยและพอส่งขึ้นมาในชุดใหญ่เขาจะได้ปรับตัวได้แต่ประเด็นคือเด็กๆที่ถูกปลูกฝังมาให้เล่นหลัง 4 ก็ต้องมาปรับตัวอย่างนั้นจริงๆหรอผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น detail ที่น่าคิดน่าคุยกันมากกว่าเรื่องที่ว่าเทนฮากปลดแอดเวิร์ดยกมือให้ไปต่อและปลดช้าเกินไปผมว่าเรื่องโครงสร้างฟุตบอลตรงเนี้ยมันเป็นงานที่แดนแอชเวิร์ดต้องรับผิดชอบเต็มๆเพราะเขาเข้ามาในฐานะผู้อำนวยการกีฬาหมายความว่าอย่างที่เราบอกว่าผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดหลังจากเทนฮากอ่ะมันไม่น่าสนใจว่าเขาชื่ออะไรแต่มันน่าสนใจว่าสไตล์ฟุตบอลของเขาอ่ะจะเป็นแบบไหนเพราะนั่นหมายความว่าไอ้สไตล์ฟุตบอลแบบนี้มันมาจากอินีออสหรือมันมาจากแอชเวิร์ธหรือมาจากเบลาด้านี่แหละที่เป็นคนกำหนดโครงสร้างของยูไนเต็ดเลยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราดูตามที่เขาเปลี่ยนมาเป็นรูเบน อมริมเขายังใช้การเปลี่ยนวิธีการหรือเปลี่ยนรูปแบบเกมตามผู้จัดการทีมหรือตามเฮดโค้ชที่เข้ามาอยู่เลยนะยูไนเต็ดยังไม่ได้มีแบบแผนที่ชัดเจนว่าสโมสรแห่งนี้จะเล่นฟุตบอลแบบไหนจะเป็น way ไหนทิศทางจะเป็นยังไงกลายเป็นว่าพอสโมสรเปลี่ยนเทนฮากออกจากหลัง 4 เอาอมริมเข้ามาก็ปรับตัวเป็นหลัง 3 ตามอมริมแล้วถ้าหลังจากนี้รูเบน อมริมไม่ work ล่ะอันนี้สมมุตินะถ้ารูเบน อมริมไม่ work กับหลัง 3 แล้วปลดเขาออกไปเอาคนใหม่เข้ามาเป็นหลัง 4 สโมสรก็ต้องพลิกบิดกลับมาอีกหรอผมว่ามันมีความกลับไปกลับมาอยู่หรือเปล่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันสำคัญเหมือนกันนะแม้จะบอกว่าหลัง 4 หลัง 3 ไม่ได้ต่างกันแต่พอไปเล่นจริงๆอ่ะมันก็มีความไม่เข้าใจอยู่ในวิธีการอยู่ ฉะนั้นเรื่องโครงสร้างเรื่องระบบการเล่นของผู้จัดการทีมคนใหม่หรือเฮดโค้ชที่เข้ามาเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยสำคัญมากกว่าเรื่องว่าปลดเทนฮากช้าหรือเร็วหรือระบบค้นหานักเตะทรัพยากรอะไรพวกนี้อีกแล้วทีนี้อย่างที่ตั้งโจทย์ตั้งคำถามเลยว่าสมมติว่าแดนแอชเวิร์ธเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าคุณจะเอาอมริมเข้ามาหรือที่เขาไม่เสนอชื่ออมริมอาจจะเป็นเพราะว่ารูเบนอมริมมีแนวทางหรือโครงสร้างฟุตบอลแบบหลัง3หรือเปล่าเขาที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาหรือผู้อำนวยการฟุตบอลยูไนเต็ดเขาก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับโครงสร้างฟุตบอลที่เรากำลังเดินไปอยู่ถ้าปลดเทนฮากแล้วจะเอาคนใหม่เข้ามาก็ควรหาคนที่เข้ามาต่อยอดจากแนวทางตรงนี้หรือเปล่าต่อยอดในที่นี้ไม่ใช่ว่าต่อยอดแนวทางเทนฮากแต่เป็นการต่อยอดระบบที่มันไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ตอนนี้สิ่งที่ยูไนเต็ดทำคือการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยในเรื่องของวิธีการเล่นและมันส่งผลกระทบอย่างที่บอกคือทีมชุดเล็กก็ถูกส่งผลกระทบไปด้วยและถ้าเกิดสมมุติว่ารูเบนอมริมเข้ามาถ้า work โอเคครับมันจุดติดไปต่อได้แต่ถ้ามันไม่ work ล่ะเราเอารูเบนอมริมเข้ามากลางฤดูกาลมาเปลี่ยนเป็นหลัง3แล้วถ้าอมริมทำแล้วไม่ work จบฤดูกาลนี้โอ้โหผลลัพธ์ไม่ดีเลยและสุดท้ายมันต้องแยกทางจริงๆยูไนเต็ดจะเปลี่ยนเป็นผู้จัดการทีมหลัง3คนต่อไปจริงๆหรือเปล่าหรือจะวนกลับมาใช้หลัง4อีกมันจะมีความสับสนพลิกไปพลิกมาหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจถ้าเกิดโครงสร้างคุณไม่ชัดเจนว่าคุณจะเดินไป way ไหนคนที่ทำงานเป็นตัววางโครงสร้างเป็นคนหาคนเข้ามาให้เหมาะกับระบบเนี่ยพอเริ่มต้นเข้ามาในยุคเทนฮากเขาต้องหาคนเข้ามาเพื่อเล่นในระบบแบบนี้ฟุตบอลหลัง4คนที่เล่นแบบนั้นแบบนี้เข้ามาแล้วเข้าใจวิธีการแบบนี้พอหาคนแบบนี้เข้ามาอ้าวกลายเป็นว่าไอ้คนที่ทำงานตรงเนี้ยที่ดูแลคือเทนฮากเล่นระบบหลัง4แยกออกไปคนที่เข้ามาแทนก็น่าจะเล่นต่อยอดระบบเดียวกันกลับเปลี่ยนเลยพลิกเอาคนที่เล่นอีกระบบวิธีการหนึ่งเข้ามาแต่แผนเดิมที่มันเดินไปแล้วอ่ะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนสิมันก็ต้องมีการบิดสิมันก็กลายเป็นว่าอ้าวต้องมาลื้อใหม่ต้องมาเริ่มใหม่หรอซึ่งมันน่าสนใจนะครับว่าตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวแดนแอชเวิร์ธรู้สึกว่าเฮ้ยยูไนเต็ดไม่มีความชัดเจนหรือเปล่าหรือโอมาเบลดาเจสันวิลค็อกรวมถึงเซอร์จิมเนี่ยมีความไม่ชัดเจนหรือเปล่ากับแนวทางที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วพอมาถึงวันนี้ไปเปลี่ยนกลางคันแล้วเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยทั้งที่งานพวกเขามันเริ่มไปแล้วหรือเปล่าตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจและมันอาจจะทำให้สุดท้ายแล้วแอชเวิร์ธมองว่าเฮ้ยแม่งไม่ work ว่ะแม่งไม่เหมาะกับการจะไปต่อขอแยกทางก็แล้วกันเรื่องนี้ก็น่าสนใจเราอาจจะมองกันว่าแมนยูไนเต็ดหรืออินีออสเนี่ยเป็นฝ่ายแยกทางกับแอชเวิร์ธแต่ใครจะรู้ครับว่าจริงๆแล้วแดนแอชเวิร์ธอาจจะเป็นคนที่ต้องการแยกทางกับยูไนเต็ดก็ได้เพราะด้วยวิธีการที่มันไม่ชัดเจนก่อนเริ่มงานกระทั่งเริ่มงานคุยกันไว้แบบนี้ทำงานมาทำกันแบบนี้แต่พอเจอปัญหากลับแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนวิธีการหรือลื้อทั้งหมดเลยอันเนี้ยมันอาจจะทำให้แดนแอชเวิร์ธรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มั่นคงในแนวทางมันไม่ชัดเจนในวิธีการหรือเปล่าเขาเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วแหละกับยูไนเต็ดตรงเนี้ยคือจุดที่ผมรู้สึกว่าผมพยายามรออยู่ว่าจะมีรายงานที่มันเป็นเชิงลึกในแง่นี้หรือเปล่าแต่ประเด็นคือยังไม่เห็นเลยก็เลยอ่ะขออนุญาตเอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วกันทุกคนคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้จะเห็นด้วยเห็นต่างไม่มีปัญหาครับแต่ผมยังรู้สึกเชื่อลึกๆส่วนตัวว่า โครงสร้างที่มันต้องมาจากแดนแอชเวิร์ธที่เป็นคนกำหนดทิศทางเนี่ยมันถูกกำหนดทิศทางโดยรูเบน อโมริมซะมากกว่าซึ่งอโมริมไม่ได้ผิดนะย้ำตรงนี้อโมริมเข้ามาเพราะการติดต่อจากเบลาด้าเพราะเซอร์จิมอนุมัติให้เข้ามาทำงานเขาก็ทำงานของเขาไปเขาเข้ามาด้วยวิธีการของตัวเขาชัดเจนอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประเด็นคือยูไนเต็ดต่างหากว่าคุณพร้อมจริงๆใช่ไหมกับการเปลี่ยนแนวทางทั้งหมดนี้หากอโมริมไม่ work แล้วคุณจะบิดกลับไปกลับมาจริงๆหรือเปล่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจและรอดูครับว่ายูไนเต็ดจะไปออก way ไหนเรายกตัวอย่างตรงนี้ง่ายๆเราลองดูลิเวอร์พูลครับตอนที่เขาเปลี่ยนจากเยเกนคล็อปแล้วหาผู้จัดการทีมคนใหม่หรือเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาจริงๆแล้วลิเวอร์พูลมีข่าวกับรูเบนอโมริมและผมเชื่อลึกๆส่วนตัวว่าที่เขาไม่ได้ตัดสินใจว่าเป็นรูเบนอโมริมไปเลยอะไรทันทีเนี่ยน่าจะเป็นเพราะระบบหรือวิธีการที่ลิเวอร์พูลมีการ set up แบบแผนแบบนี้ไว้ในยุคเยเกนคล็อปเขา set up ทีมแบบนี้เขา set up ตัวผู้เล่นแบบนี้วิธีการแบบนี้ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เล่นในแนวทางแบบนี้ตัวผู้เล่นมีความถนัดสไตล์แบบนี้และถ้าเขาจะเปลี่ยนเอารูเบนอโมริมที่เล่นหลัง3เข้ามาตัวผู้เล่นบางคนที่เขาอาจจะเพิ่งเอาเข้ามาหรือเพิ่งจะผลักดันขึ้นมาอาจจะปรับตัวไม่ได้แล้วต้องมีการแยกย้ายกันอีกมันก็จะเป็นงานหนักงานใหญ่อีกในแง่การเปลี่ยนทีมตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลสุดท้ายแล้วไม่ได้ไปต่อหรือไม่ได้เคาะไปที่ชื่อของรูเบนอโมริมแล้วเปลี่ยนมาเป็นอาร์เนอร์ชล็อตแล้วลองดูแนวทางของชล็อตที่เราจะได้เห็นกลิ่นอายของเยเกนคล็อปผสมกับวิธีการที่เป็นของชล็อตเนี่ยพอเอามา merge เอามารวมกันแล้วเฮ้ยมันดูแล้วกลมกล่อมว่ะมันดูไปต่อได้มีจุดแข็งของเยเกนคล็อปแล้วมีความยืดหยุ่นของอาร์เนอร์ชล็อตเข้าไปช่วยลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ก็เลยดูมีสมดุลที่บางคนอาจจะบอกว่าดีขึ้นกว่าในยุคเยเกนคล็อปซะด้วยซ้ำในแง่ของความยืดหยุ่นไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่แฟนๆจะมองกันแล้วกันทุกคนสามารถมีความคิดเห็นได้เพราะอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเองถ้าเกิดทุกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันครับและถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ